ไพรทองครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอนวัตกรรมบอร์ดเกมการศึกษา เรื่องกองทัพอิเหนา vs ศึกกะหมังกุหนิง เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ อันดับแรกนะคะคือที่มาและความสำคัญของผลงานค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะการจัดการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับวรรณคดีไทย เรามักจะเน้นการท่องจำหรือการบรรยายนะคะ ซึ่งทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนาทักษะทางด้านการคิดวิเคราะห์ได้ ดิฉันนะคะเห็นว่าการทักษะการคิดวิเคราะห์เนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเมื่อนักเรียนมีทักษะนี้แล้ว นักเรียนสามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ จึงคิดค่ะว่าเราจะมีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีการพัฒนาทักษะด้านนี้นะคะ ดิฉันก็เลยไปสังเกตนะคะว่าที่โรงเรียนดิฉันเนี่ยเด็กๆเขาชอบนะคะในด้านไหน ไม่ทราบว่าคุณครูทุกท่านนะคะ พบเจอนะคะ กิจกรรมแบบนี้ที่โรงเรียนบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้นะคะเด็กๆจะเจอกันบ่อยๆเลยนะคะ ดิฉันจะเจอบ่อยๆเลยที่ตามโรงอาหารนะคะของโรงเรียน หรือบางครั้งเวลาสอนอยู่นะคะ จะเจอด้านหลังห้องของโรงเรียนเองนะคะ พอเดินเข้าไปดิฉันนะคะ ถามเลยค่ะว่าสิ่งนี้มันคืออะไรนะคะ เด็กๆเขาก็อธิบายค่ะว่าอ๋อสมัยนี้เนี่ยคือเขาจะมีการเล่นเกมการ์ดกันนะคะ อย่างเช่นเกมอูโน่นะคะ หรือบัตเตอร์ไฟนะดิฉันก็ถามค่ะว่าและไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีกลวิธีการเล่นยังไง พอดิฉันนะคะลองถามจากเด็กๆแล้ว ปรากฏว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะเอาวรรณคดีที่เด็กๆเนี่ยเรียนแล้วรู้สึกหยีนะคะ โดยเฉพาะวรรณคดีเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงค่ะ ด้วยความที่วรรณคดีเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงเนี่ยไม่ใช่เป็นวรรณคดีของไทยแท้ๆนะคะ แต่เป็นวรรณคดีที่มาจากชวาหรือประเทศอินโดนีเซีย เพราะฉะนั้นนะคะภาษาที่ใช้ก็จะเป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะยากในการจดจำ ยกตัวอย่างนะคะ ตัวละคร เช่น องค์ปตาลกาหลา มายารัศมี สกาลวาตี แค่ได้ยินชื่อก็ยากแล้วใช่ไหมคะ ดิฉันก็เลยนะคะ เอาวรรณคดีเนี่ยแหละค่ะ มาใส่ในตัวการ์ดเกม คราวนี้เรามาดูวัตถุประสงค์และเป้าหมายของผลงานนะคะ 1 ค่ะ เพื่อเปรียบเทียบทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยการจัดการเรียนรู้ด้วยบอร์ดเกมการศึกษาค่ะ 2 ค่ะ เพื่อศึกษาเจตคติที่มีต่อการเรียนวิชาภาษาไทย โดยการใช้บอร์ดเกมการศึกษานะคะ คราวนี้เรามาดูกระบวนการผลิตผลงานกันนะคะ อันดับแรกค่ะ ดิฉันมีการศึกษาเอกสารและวิจัยที่เกี่ยวกับบอร์ดเกมการศึกษาและการคิดวิเคราะห์ และดิฉันก็เข้าการอบรมนะคะของกองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือชื่อย่อว่ากสศค่ะ ได้มีการเรียนนะคะ เกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมบอร์ดเกมเพื่อการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ และดิฉันก็เริ่มที่จะผลิตนะคะตัวบอร์ดเกมเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะดิฉันเป็นคนชอบวาดรูปค่ะด้วยความที่ตอนเด็กๆนะคะดูการ์ตูนญี่ปุ่นบ่อยนะคะแล้วก็เอามาวาดมาขีดมาเขียนนะคะแล้วก็เลยเอามาสร้างนะคะตัวละครที่เป็นวรรณคดีไทยเรื่องอีเหนาเนี่ยแหละค่ะใส่ไปในตัวการ์ดเกมด้วยความที่ดิฉันเนี่ยสังเกตนะคะว่าเวลาเด็กๆเขาเล่นการ์ดเกมอย่างถ้าหากว่าเป็นยุคดิฉันเนี่ยดิฉันจะเล่นตัว ยูกิไพ่ยูกิไม่ทราบว่าคุณครูเคยเล่นกันใช่ไหมคะนะคะดิฉันเนี่ยก็สังเกตว่าเอ๊ะเด็กๆจะชอบพวกการ์ดเกมที่มีสีสันสดใสมีตัวละครน่ารักน่ารักนะคะดิฉันก็เลยวาดรูปแล้วก็ระบายสีนะคะให้มันสดใสสดใสนั่นเองแล้วก็เอาตัวละครนะคะที่อยู่ในวรรณคดีเรื่องอีเหนาเนี่ยใส่เข้าไปยกตัวอย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะคะในเรื่องอีเหนานะคะจะมีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งค่ะที่เป็นคนที่หน้าตาอัปลักษณ์แต่หลงรักนะคะนางบุษบา คุณครูจะเห็นเลยนะคะว่าตัวละครค่อนข้างที่จะขี้เหร่ในมือเนี่ยนะคะจะเป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งในวรรณคดีเนี่ยนะคะเขาเนี่ยได้เห็นรูปนางบุษบาและตกหลุมรักนะคะตัวละครตัวนั้นคืออะไรคะคุณครู จรกาค่ะถูกต้องค่ะนะคะอันนี้เหมือนกันค่ะในบทประพันธ์เนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยนะคะว่ามือขวานั้นกุมกลีบดายมือซ้ายถือผ้าเช็ดหน้าตัวละครตัวนั้นคืออะไรคะคุณครูคะครูภาษาไทยมีใครพอจะทราบไหมคะ ท้าวกะหมังกุหนิงนั่นเองค่ะคราวนี้นะคะดิฉันก็มีการสร้างบอร์ดเกมด้วยโปรแกรม Inkarnate นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวแผนที่ซึ่งแผนที่นี้เนี่ยดิฉันก็จะจำลองมาจากวรรณคดีเรื่องอีเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงด้วยเหมือนกันนะคะยกตัวอย่างฉากตอนที่นะคะอีเหนาเนี่ยเดินทางไปนะคะเพื่อที่จะไปเมืองหมันหยานะคะเขาก็จะมีขึ้นเกยกิรินีที่ประทับหันพักสู่พายัพทิศาดิฉันก็จะเอาตำแหน่งนะคะของเมืองเนี่ยเอามาตั้งเป็นแผนที่เอาไว้แล้วก็เอาไปเป็นที่สำหรับเอาให้เด็กๆทอยแล้วก็วางการ์ดนะคะดิฉันก็จะบอกเลยว่านักเรียนพอนักเรียนได้แผ่นการ์ดโชคชะตาแล้วให้นักเรียนคว่ำการ์ดไว้ที่เมืองหมันหยาเด็กๆก็จะรู้จักการสังเกตนะคะว่าในวรรณคดีเรื่องอีเหนาเนี่ยมีเมืองอะไรบ้างอยู่ในนั้น คราวนี้พอหลังจากที่ดิฉันสร้างนะคะพวกการ์ดเกมแล้วนะคะดิฉันก็จัดหาอุปกรณ์เกี่ยวกับบอร์ดเกมค่ะนั่นก็คือพวกแต้มนะคะพวกลูกเต๋าแล้วก็หมากนะคะโดยแต้มเนี่ยนะคะดิฉันก็อาศัยความที่ตอนสมัยเด็กๆนะคะเห็นพวกผู้ชายเขาชอบเล่นนะคะทหารจิ๋วกันและในเรื่องอีเหนาเนี่ยนะคะก็เป็นเกี่ยวกับกองทัพก็เลยสมมุติว่าให้เด็กๆเนี่ยนะคะเป็นกองทัพแต่ละกองทัพซึ่งกองทัพในวรรณคดีเนี่ยจะมีอยู่4กองทัพด้วยกันนะคะมีกองทัพช้างกองทัพม้ากองทัพรถและกองทัพพลเดินเท้าและให้เด็กๆเนี่ยสะสมตัวละครที่เป็นทหารกองทัพไหนมีทหารในกองทัพมากที่สุดกองทัพนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะดิฉันก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญด้านบอร์ดเกมนะคะวิเคราะห์และก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะโดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มาจากกสศนะคะแล้วก็อยู่ในก่อการครูบอร์ดเกมค่ะ หลังจากนั้นก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านภาษาไทยนะคะช่วยแนะนำนะคะแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะดิฉันก็ได้นะคะนำบอร์ดเกมเนี่ยไปใช้กับเด็กๆเพราะฉะนั้นในกิจกรรมครั้งนี้นะคะดิฉันก็จะมีบอร์ดเกมจำนวน10ชุดนะคะแบบทดสอบทักษะการคิดวิเคราะห์และแบบประเมินเจตคตินั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูผลการดำเนินการนะคะ ผลการดำเนินการค่ะพบว่านักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์หลังเรียนด้วยบอร์ดเกมนะคะสูงกว่านะคะ สูงกว่าเดิมนะคะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีเจตคตินะคะในการเรียนวิชาภาษาไทยด้วยบอร์ดเกมนะคะในระดับมากนะคะ คราวนี้มาดูบทเรียนที่ได้รับค่ะ บทเรียนที่ได้รับจากการจัดการเรียนรู้ด้วยบอร์ดเกมการศึกษานะคะก็คือนักเรียนนะคะมีทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็มีเจตคติที่ดีในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะเรามาดูกันค่ะว่าทักษะการคิดวิเคราะห์ยังไงนะคะด้วยตัวของเกมนะคะและกลวิธีในการนำเสนอรูปเล่มรูปเกมเนี่ยนะคะมันจะเป็นการวิเคราะห์อยู่ในนั้นยกตัวอย่างเช่นในการ์ดแห่งโชคชะตาสมมติว่าถ้านักเรียนเดินนะคะแล้วก็ไปจุดนะคะของการโชคชะตาเด็กๆเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามการ์ดโชคชะตายกตัวอย่างเช่นนะคะเหตุการณ์สังคมลตาเห็นกองทัพท้าวกระหม่ำกุหนิงฆ่าทหารฝ่ายตนไปมากมายจึงขี่ม้าบุกเดี่ยวตะลุยกองทัพข้าศึกรับพลทหารเพิ่ม2นายเด็กๆก็จะได้ตัวตุ๊กตาทหารจิ๋วอะค่ะเข้ามาเพิ่มในกองทัพ2นายและเด็กๆก็จะเริ่มนะคะวิเคราะห์กันแล้วว่าเอ๊ะทำไมเหตุการณ์นี้เขาถึงได้รับพลทหารเพิ่มหรือท้าวกุเรปันโกรธอีเหนาที่อยู่เมืองหมันหยาจนไม่กลับเมืองจึงเขียนจดหมายไปแจ้งอีเหนาว่าหากอีเหนาไม่ยกทัพไปช่วยท้าวดาหาจะตัดพ่อตัดลูกกันลดพลทหารเข้ากองการ2นายนะคะนอกจากนะคะการวิเคราะห์แล้วเด็กๆก็จะยังได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็ความตื่นเต้นด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเด็กๆยังมีความฉลาดด้านภาษาการฟังการพูดเพราะว่าในกิจกรรมนะคะในตัวเกมเนี่ยคำสั่งเขาก็คือนักเรียนจะได้แต้มต่อเมื่อนักเรียนอ่านให้เพื่อนๆฟังนะคะก็จะเกิดทักษะในการพูดนะคะโดยเฉพาะชื่อตัวละครเด็กๆก็จะคล่องมากขึ้นพอเวลาไปเห็นในวรรณคดีเห็นตัวละครที่อยู่ในวรรณคดีเด็กๆก็จะเริ่มที่จะจำได้และปฏิปต่อเกี่ยวกับวรรณคดีได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีการสังเกตด้วยค่ะคุณครูนะคะในตัวเกมเนี่ยนะคะเราก็จะใส่รายละเอียดของตัวละครนั้นนะคะอยู่ในตัวการ์ดตัวละครไว้ด้วยยกตัวอย่างเช่นระตูปลาหยางกับระตูประหมันนะคะในวรรณคดีเนี่ยเขาต้องยกนะคะยกธงขาวเพื่อที่จะยอมแพ้นะคะดิฉันก็วาดรูปนะคะยกธงขาวหน้าตาโศกเศร้าไปนะคะหรือท้าวหมันหยานะคะถูกท้าวกุเรปันส่งจดหมายมา2ฉบับที่เมืองหมันหยานะคะก็จะมีรูปท้าวหมันหยาถือจดหมายอยู่นะคะ นอกจากนั้นยังมีการเรียนรู้โดยการจำลองด้วยภาพนะคะ เมื่อกี้ที่ดิฉันบอกนะคะ ส่วนใหญ่ก่อนที่จะสอนด้วยบอร์ดเกมนะคะ เวลานะคะดิฉันบอกว่ากองทัพสี่เหล่าในที่นี้หมายถึงอะไร เด็กๆก็จะบอกว่าช้างม้าวัวควายค่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วกองทัพสี่เหล่ามันจะเป็นกองทัพช้าง กองทัพม้า กองทัพรถ และกองทัพคนเดินเท้า แต่พอนักเรียนนะคะเรียนด้วยบอร์ดเกมแล้วเด็กๆเขาจะจำได้ค่ะว่าเอ้ยแกอยู่กองทัพช้าง ฉันอยู่กองทัพม้านะเขาก็จะเริ่มที่จะเข้าใจตัววรรณคดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นยังมีความฉลาดด้านมนุษยสัมพันธ์ค่ะ คือเวลานักเรียนเล่นเกมนะคะ นักเรียนก็จะต้องมีการพูดคุยกันทำความรู้จักกัน รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีความฉลาดด้านตรรกะและคณิตศาสตร์ค่ะ คือนักเรียนจะต้องรู้จักการบวกลบนะคะคะแนนต่างๆนั่นเอง คราวนี้มาดูการเผยแพร่และรางวัลที่ดิฉันได้รับกันนะคะ อันดับแรกนะคะ รางวัลห้องเรียนต้นแบบ Active Learning จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐค่ะ ที่โรงแรม TK Palace นะคะ กรุงเทพมหานคร แล้วก็เผยแพร่ข่าวทางช่องไทย PBS ค่ะ แล้วก็ดิฉันก็มีโอกาสได้เป็นวิทยากรนะคะ อบรมบอร์ดเกม ซึ่งถ้าหากว่าคุณครูท่านใดสนใจนะคะ วิทยาศาสตร์นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ หรือสังคมนะคะ ถ้าต้องการที่จะสร้างนวัตกรรมบอร์ดเกมเป็นของตัวเอง สามารถปรึกษาดิฉันได้เลยนะคะ ดิฉันยินดีที่จะช่วยเหลือทุกท่านนะคะ อันนี้ดิฉันก็จัดอบรมนะคะ ที่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ โดยความสนับสนุนจากกสศนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นภาพนะคะ การจัดนวัตกรรมและมีการเผยแพร่นะคะ เจ้ากองทัพอีเหนานี่ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะเมื่อกี้เป็นสพมนะคะ อันนี้จะเป็นสพปค่ะ จะเป็นนักคุณครูสอนนะคะประถมนะคะ ก็คือโรงเรียนตั้งวิรุณธรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะรูปบรรยากาศค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ดิฉันยังให้สัมภาษณ์เรื่องการพัฒนาบอร์ดเกมการศึกษาของข่าวในกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ โดยบทสัมภาษณ์ได้รับการเผยแพร่นะคะ ในเพจนะคะ เว็บไซต์ของกสศ แล้วก็เพจ Facebook ค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ดิฉันได้รับคัดเลือกนะคะ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นประจำปี 2566 จากสำนักงานเลขาธิการครุสภา แล้วก็เป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยดีเด่น ประจำปี 2566 ในกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นเพจ Facebook นะคะ ของดิฉันชื่อว่าเพจภาษาไทยครูธัชชา ถ้าหากว่าคุณครูสนใจโดยเฉพาะคุณครูภาษาไทยนะคะ อยากจะเอาบอร์ดเกมของดิฉันอันนี้ไปใช้ได้เลยค่ะคุณครู คุณครูแค่เข้าไปในเพจนะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดนะคะ มีหมดเลยเหลือแค่คุณครูเอาแค่ตัวหมากนะคะ ตัวลูกเต๋าแล้วก็ตัวทหารจิ๋วแค่นั้นเองคุณครูก็สามารถที่จะเอาไปเล่นกับเด็กๆได้แล้ว ถ้าคุณครูไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะคะ ดิฉันก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่าครูธัชชาไดอารี่ คุณครูสามารถเข้าไปดูนะคะ วิธีการสอนในการเล่นบอร์ดเกมได้ และดิฉันก็มีสื่ออีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ใช่แค่วรรณคดีเรื่องอีเหนาด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นบอร์ดเกมการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ค่ะด้วยความที่นะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นโควิด -19 ระบาดนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้เจอเด็กๆอะค่ะดิฉันก็เลยนะคะเอาบอร์ดเกมนะคะที่เป็นตัวทำมือเนี่ยค่ะเราก็เอาลงนะคะในระบบนะคะนั่นก็คือ Tabletopia ค่ะแล้วก็เอาไปใช้กับเด็กๆนะคะเด็กๆก็สนุกสนานกันนะคะอันนี้จะเป็นเกียรติบัตรค่ะแล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์อันนี้เป็นภาพการนำบอร์ดเกมไปใช้นะคะ โอเคค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านค่ะถ้าหากว่ามีใครนะคะต้องการที่จะผลิตนะคะบอร์ดเกมเป็นของตัวเองก็ปรึกษาดิฉันได้เลยค่ะยินดีเพื่อทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณนะครับคุณครูธัชชาไตรทองนะครับโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับที่นำเสนอเรื่องของบอร์ดเกมนะครับก็ถือว่าเป็นสื่อที่ทันสมัยมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากเล่นไปด้วยนั่นเองนะครับนักเรียนก็จะมีความเพลิดเพลินนะครับในทางด้านภาษาไทยนะครับ ลำดับถัดไปนะ